เข้าใจความเร่งรีบและรากเหง้าของความทุกข์ ความเร่งรีบมักเกิดจากความกลัวและความไม่มั่นคงภายในใจ มนุษย์กลัวว่าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จึงพยายามเร่งรัดทุกสิ่ง เมื่อจิตใจยังไม่สุกงอม แต่กลับลงมือทำ ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นได้ง่าย ความเร่งรีบทำให้เราไม่อาจมองเห็นแก่นแท้ของสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ การตัดสินใจอย่างรีบร้อนมักทิ้งร่องรอยของความเสียใจไว้ยาวนาน ความเร่งรีบทำให้จิตขาดสมาธิ และปัญญาถูกบดบัง ความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ภายนอก แต่เกิดจากวิธีที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์นั้น การชะลอลงคือก้าวแรกของการตื่นรู้ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะโทษตนเองน้อยลง และจากจุดนั้น เราจะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนไปพร้อมกับกระแสของชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกเหตุการณ์ที่ปรากฏในชีวิตล้วนมีที่มาและที่ไปของมันเอง ผลลัพธ์ที่เราเห็นในปัจจุบันไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เป็นการรวมตัวของเหตุปัจจัยนับไม่ถ้วนที่ค่อยๆสั่งสมมา เมื่อมองอย่างลึกซึ้ง เราจะเห็นว่าทุกเรื่องราวมีความเชื่อมโยงกันอย่างละเอียดอ่อน และไม่มีสิ่งใดแยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิง ผลลัพธ์ทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุและปัจจัยหลายประการมาประกอบพร้อมกัน ทั้งความคิด การกระทำ คำพูด และสภาพแวดล้อม เมื่อเหตุพร้อม ปัจจัยครบ ผลย่อมปรากฏขึ้นเอง หากปัจจัยยังไม่สมบูรณ์ ต่อให้พยายามเพียงใดก็ยากจะได้ผลตามต้องการ การเข้าใจความจริงข้อนี้ช่วยให้ใจเราสงบลง และมองชีวิตด้วยสายตาที่รอบคอบมากขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยยังไม่ถึงพร้อม การฝืนบังคับหรือเร่งรัดจะยิ่งสร้างอุปสรรคให้กับตนเอง ความคาดหวังที่มากเกินไปทำให้ใจตึงเครียด และเกิดความผิดหวังได้ง่าย การรู้จักรอคอยอย่างมีสติไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้าใจในจังหวะของชีวิต การปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสม คือการเคารพกฎของธรรมชาติ การเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยทำให้เราลดการโทษชีวิต โทษผู้อื่น หรือโทษตนเอง เมื่อสิ่งใดไม่เป็นไปตามใจ เราจะไม่จมอยู่กับความน้อยใจหรือความคับแค้น แต่หันกลับมาพิจารณาว่า เหตุปัจจัยใดที่ยังต้องเรียนรู้และปรับปรุง ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจอ่อนโยน และเปิดกว้างต่อประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิต
บางเรื่องจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อให้สุกงอม เหมือนผลไม้ที่ต้องรอฤดูกาลจึงจะหวาน การเร่งให้สุกก่อนเวลาไม่เพียงแต่ไม่ได้รสชาติที่ดี แต่ยังทำลายคุณค่าของสิ่งนั้น ความใจร้อนคือการเดินสวนทางกับจังหวะธรรมชาติ ผู้ที่เข้าใจเหตุปัจจัยจะยอมรับการรอคอยด้วยความสงบ และใช้ช่วงเวลานั้นในการพัฒนาตนเอง ผู้ที่เข้าใจเหตุปัจจัยจะรู้จักรอโดยไม่ทุกข์ ไม่ใช่การยอมแพ้หรือปล่อยปละละเลย แต่คือการไม่บังคับผลลัพธ์ให้เกิดก่อนเวลา เหตุปัจจัยที่เหมาะสมเมื่อถึงจังหวะของมันจะเปิดทางเอง หน้าที่ของเราคือการสร้างเหตุที่ถูกต้อง ทำความดี วางใจให้ตรง และปล่อยให้ผลค่อยๆ ปรากฏตามกาลเวลา กรรมไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจลึกลับใดๆ กรรมไม่ใช่ความโกรธของฟ้าดิน และไม่ใช่การพิพากษาจากใคร กรรมเป็นเพียงกระบวนการตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการกระทำ คำพูด และความคิดของเราเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มมองชีวิตด้วยความรับผิดชอบมากขึ้น และไม่โยนความผิดให้สิ่งภายนอก กรรมคือผลลัพธ์ของการกระทำและเจตนาภายในใจ ทุกสิ่งที่เราคิด พูด หรือทำ ล้วนทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในจิตสำนึก ร่องรอยเหล่านี้จะค่อยๆสั่งสม และเมื่อถึงเงื่อนไขที่เหมาะสม ผลของมันก็จะแสดงออกมาในรูปแบบของประสบการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ทั้งหมดล้วนมีที่มา และไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้สาเหตุ สิ่งที่เราหว่านลงไปในใจ ชีวิตจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา หากใจเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา และความหลง ชีวิตย่อมเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความไม่สงบ หากใจเต็มไปด้วยเมตตา ความเข้าใจ และความตั้งมั่น ชีวิตก็จะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางไปในทางที่อ่อนโยนขึ้น การเข้าใจกลไกนี้ทำให้เราหันกลับมาดูแลจิตใจของตนเองอย่างจริงจัง เมื่อเข้าใจเรื่องกรรม เราจะค่อยๆ เลิกโทษชะตากรรม โทษผู้คน หรือโทษโลกภายนอก เราจะเห็นว่าหลายสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นผลของเหตุที่เราเคยสร้างไว้ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว ความเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกผิดจนจมอยู่กับอดีต แต่ช่วยให้เราตื่นรู้และเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ทุกการกระทำไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ล้วนทิ้งรอยประทับไว้ในจิตใจ กรรมทำงานอย่างเงียบงัน ไม่เร่งรีบ และไม่ลำเอียง มันไม่หลงลืมสิ่งใด และไม่เลือกปฏิบัติกับใคร ไม่มีใครสามารถหลีกหนีผลของการกระทำของตนเองได้ แต่ในขณะเดียวกัน กรรมก็ไม่ได้ตัดสินชีวิตของใครตลอดไป กรรมสามารถเปลี่ยนแปลงและแปรเปลี่ยนได้ด้วยความตื่นรู้ เมื่อเราชะลอลง มีสติรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ เราจะเริ่มสร้างกรรมที่ดีแทนกรรมที่เป็นโทษ การเลือกตอบสนองอย่างมีสติในแต่ละขณะ คือการวางรากฐานของชีวิตที่เบาสบายและมั่นคง นี่คือหนทางแห่งการคลายทุกข์ที่ค่อยๆเติบโตจากภายในอย่างยั่งยืน การบังคับให้ตนเองประสบความสำเร็จเร็วเกินไป มักนำไปสู่ความอ่อนล้าทั้งทางกายและทางใจ ความเร่งรัดทำให้เรามองข้ามขีดจำกัดของตนเอง และละเลยสัญญาณเตือนภายใน เมื่อจิตใจถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง ความสุขจากการเดินทางของชีวิตก็จะค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความเหนื่อยล้าและความว่างเปล่า การบังคับให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลงตามความคาดหวังของเรา มักก่อให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ แต่ละคนมีจังหวะการเรียนรู้และการเติบโตที่แตกต่างกัน เมื่อเราไม่เคารพพื้นที่ภายในของกันและกัน ความเข้าใจจะค่อยๆลดลง และความห่างเหินจะเข้ามาแทนที่ ความรักและความปรารถนาดีไม่สามารถเติบโตได้ภายใต้แรงบีบคั้น การพยายามบังคับให้สถานการณ์เปลี่ยนไปตามใจเพียงอย่างเดียวทำให้จิตใจสับสนและว้าวุ่นมากขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่หวัง ความกังวลและความหงุดหงิดจะทับถมในใจ การยอมรับความจริงในขณะนั้นไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่เป็นการตั้งหลักให้จิตใจมั่นคง เพื่อมองเห็นทางเลือกอย่างชัดเจนกว่าเดิม หลายความสัมพันธ์ต้องจบลง เพราะความเร่งรีบเกินไป ความคาดหวังที่เกิดขึ้นก่อนความเข้าใจทำให้เกิดความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อยังไม่รู้จักกันอย่างลึกซึ้ง แต่กลับต้องการผลลัพธ์ที่เร็ว ความสัมพันธ์จึงขาดรากฐานที่มั่นคง บาดแผลทางใจมักเกิดจากการเร่งรัดความผูกพันก่อนเวลาที่เหมาะสม เมื่อความเข้าใจยังไม่เพียงพอ การลงมือทำย่อมเสี่ยงต่อความผิดพลาด การหยุดเพื่อทบทวนตนเองไม่ได้ทำให้เราถอยหลังเสมอไป บางครั้งการถอยหนึ่งก้าวกลับเปิดโอกาสให้เราเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น และเลือกทางเดินที่เหมาะสมกว่าเดิม การรอคอยอย่างมีสติช่วยหล่อเลี้ยงปัญญาให้ค่อยๆเติบโต การรู้จักหยุดในเวลาที่เหมาะสมไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการรู้จักฟังจังหวะชีวิตของตนเอง การหยุดอย่างมีสติคือการปกป้องหัวใจจากความเสียหายที่ไม่จำเป็น และเป็นรูปแบบหนึ่งของการตื่นรู้อย่างลึกซึ้ง ที่ช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยความอ่อนโยนและสมดุลมากขึ้น เมื่อเราเชื่อมันว่าทุกสิ่งมีจังหวะเวลาของมันเอง จิตใจจะค่อยๆเบาลงโดยไม่รู้ตัว ความกังวลที่เคยแบกไว้จะผ่อนคลายลง เพราะเราไม่จำเป็นต้องเร่งเร้าให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจในทันที ความเชื่อนี้ทำให้เราวางใจได้มากขึ้นกับเส้นทางชีวิต และยอมรับว่าบางสิ่งต้องใช้เวลาในการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อใจเริ่มสงบ เราจะหยุดเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ความสำเร็จของคนอื่นไม่ใช่มาตรวัดคุณค่าของชีวิตเราอีกต่อไป แต่ละคนมีเหตุปัจจัย เส้นทาง และจังหวะที่แตกต่างกัน การเลิกเปรียบเทียบช่วยให้เรากลับมาเคารพตัวเอง และเห็นคุณค่าในก้าวเล็กๆ ที่เรากำลังเดินอยู่ แรงกดดันที่ว่าเราต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดจะค่อยๆ สลายไป แรงเร่งรีบที่เคยบีบคั้นหัวใจจะลดลง เมื่อไม่ต้องวิ่งแข่งกับเวลา จิตใจก็มีพื้นที่หายใจมากขึ้น เราเริ่มทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจจริง ไม่ใช่เพราะความกลัวว่าจะตามคนอื่นไม่ทัน ความเชื่อในจังหวะเวลานำมาซึ่งความอดทนจากภายใน ความอดทนนี้ไม่ได้เกิดจากการฝืนทน แต่เกิดจากความเข้าใจว่าเหตุปัจจัยต้องค่อยๆสะสม เมื่อใจยอมรับการรอคอยได้ เราจะไม่หงุดหงิดกับความล่าช้า และไม่หมดหวังเมื่อสิ่งต่างๆ ยังไม่เป็นไปตามที่หวัง เมื่อไม่มัวหมกมุ่นกับผลลัพธ์ในอนาคต เราจะเริ่มใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ การกระทำในแต่ละวันจะมีความหมายมากขึ้น เพราะเราทำด้วยใจที่อยู่กับสิ่งตรงหน้า ไม่ใช่ใจที่วิ่งหนีไปข้างหน้า การไม่ไล่ล่าผลลัพธ์มากเกินไปทำให้ชีวิตมีจังหวะที่อ่อนโยนและสมดุลกว่าเดิม เมื่อจิตใจสงบ การตัดสินใจก็จะชัดเจนและรอบคอบมากขึ้น ชีวิตไม่จำเป็นต้องแข็งเกร็งหรือกดดันตนเองตลอดเวลา ความสงบภายในกลายเป็นพื้นฐานของความสุขที่แท้จริง ความเข้าใจเรื่องเหตุและผล และการเชื่อในเวลาที่เหมาะสม เป็นของขวัญทางปัญญาที่ช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยความมั่นคงและอ่อนโยน หนทางแห่งการดำเนินชีวิตไม่ได้สอนให้เราเฉยชา หรือปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปโดยไม่ลงมือทำ ตรงกันข้าม เราถูกเชื้อเชิญให้ใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ ลงมือทำในสิ่งที่ควรทำด้วยความรับผิดชอบและความตั้งใจ การไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ไม่ได้หมายความว่าไม่พยายาม แต่หมายถึงการทำอย่างเต็มกำลัง โดยไม่แบกความคาดหวังที่หนักหน่วงเกินไป
เรายังคงพยายามอย่างจริงจัง แต่ไม่บังคับให้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจ การกระทำที่ออกมาจากใจที่สงบและบริสุทธิ์ จะมีพลังมากกว่าการกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวหรือความโลภ เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ ด้วยเจตนาที่ดี เราจะรู้สึกเป็นอิสระจากแรงกดดัน และมีความสุขกับกระบวนการมากกว่าการรอคอยผลลัพธ์ การทำงานด้วยจิตใจที่สะอาดและเปี่ยมด้วยเมตตา ช่วยให้เรารักษาความสมดุลภายใน แม้ผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร ใจเราก็ยังมั่นคง ไม่หวั่นไหวจนเกินไป ความสงบนี้ไม่ได้เกิดจากการปฏิเสธความจริง แต่เกิดจากการยอมรับว่าผลลัพธ์มีปัจจัยมากกว่าที่เราควบคุมได้ เมื่อผลลัพธ์เป็นไปตามหวัง เราก็ไม่หลงระเริง เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นดังใจ เราก็ไม่จมอยู่กับความผิดหวัง การไม่ยึดติดช่วยลดความเจ็บปวดที่เกิดจากความคาดหวัง การยึดมั่นถือมั่นทำให้เกิดความกลัวการสูญเสีย และสร้างความไม่มั่นคงให้กับจิตใจอย่างต่อเนื่อง การวางผลลัพธ์ลงคือการวางความทุกข์ลงไปพร้อมกัน เมื่อเราไม่ผูกใจไว้กับผลของการกระทำ ใจจะเบาและโปร่งมากขึ้น เราจะสามารถมองเห็นสถานการณ์ตามความเป็นจริง และตอบสนองด้วยปัญญามากกว่าอารมณ์ การไม่ยึดติดไม่ได้ทำให้เราขาดเป้าหมาย แต่ทำให้เราเดินไปสู่เป้าหมายอย่างอ่อนโยน หน้าที่ของเราคือการกระทำให้ถูกต้องและเหมาะสมในแต่ละขณะ ส่วนจังหวะเวลาและผลลัพธ์นั้นขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย การเข้าใจบทบาทของตนเองอย่างชัดเจน ช่วยให้ใจไม่สับสนและไม่แบกภาระเกินจำเป็น ปัญญาเช่นนี้เป็นความเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่ลึกซึ้ง และช่วยให้เราดำรงอยู่ด้วยความสงบและมั่นคง ความเร่งรีบทำให้เราห่างไกลจากตัวเองมากขึ้น เมื่อจิตใจถูกดึงให้วิ่งตามเรื่องราวภายนอกอย่างไม่หยุดพัก เราจะค่อยๆสูญเสียความสามารถในการรับฟังความรู้สึกและความต้องการที่แท้จริงของตนเอง เสียงภายในถูกกลบด้วยความคิด ความกังวลและความคาดหวังมากมาย จนเราไม่แน่ใจว่าแท้จริงแล้วกำลังต้องการอะไรในชีวิต ความสงบและความนิ่งภายในเปิดพื้นที่ให้เราได้สัมผัสกับความจริงของตนเอง เมื่อจิตใจนิ่งลง เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกผลักดันด้วยความกลัวหรือแรงกดดันจากสังคม ความเงียบไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความชัดเจนที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากภายใน เมื่อจิตใจภายในสว่างไสว เส้นทางข้างหน้าจะเริ่มชัดเจน การตัดสินใจไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เพราะความเข้าใจจะค่อยๆ ก่อตัวจากการมองเห็นอย่างลึกซึ้ง หลายการตัดสินใจที่ผิดพลาดไม่ได้เกิดจากการขาดความสามารถ แต่เกิดจากจิตใจที่สับสนและถูกรบกวนด้วยอารมณ์ที่ยังไม่ตกตะกอน การชะลอลงช่วยให้เราเห็นอารมณ์ของตนเองอย่างตรงไปตรงมา แทนที่จะตอบสนองทันทีตามความเคยชิน เราเริ่มเรียนรู้ที่จะหยุด รับรู้และพิจารณา ความสามารถในการไม่ตอบโต้โดยอัตโนมัติ เปิดโอกาสให้เราตอบสนองด้วยสติและความเข้าใจมากขึ้น ความเงียบและความนิ่งเป็นอาหารของปัญญา เมื่อเราให้เวลาตนเองอยู่กับความเงียบอย่างสม่ำเสมอ ปัญญาจะค่อยๆเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ การรับฟังตนเองอย่างแท้จริง คือการเริ่มต้นของอิสรภาพภายใน เพราะเราไม่ต้องวิ่งตามเสียงเรียกร้องจากภายนอกอีกต่อไป
ไม่มีใครเข้าใจเราได้ลึกซึ้งไปกว่าตัวเราเอง แต่การเข้าถึงความเข้าใจนั้นต้องอาศัยความช้า ความอดทน และความอ่อนโยนต่อหัวใจของตนเอง เมื่อเราช้าพอที่จะฟังเสียงภายใน ชีวิตจะเริ่มดำเนินไปด้วยความชัดเจน และความมั่นคงจากภายในอย่างแท้จริง การเปรียบเทียบทำให้เรารู้สึกว่าตนเองด้อยกว่าโดยไม่รู้ตัว เมื่อสายตาและใจของเรามัวแต่จับจ้องไปที่ความสำเร็จของผู้อื่น เราจะเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตนเอง ความรู้สึกขาด ความรู้สึกไม่พอ และความไม่มั่นใจจะค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในใจ การมองชีวิตผ่านกรอบของการเปรียบเทียบทำให้เราหลงลืมว่าแต่ละคนเริ่มต้นจากจุดที่ไม่เหมือนกัน จากความรู้สึกด้อยค่า ความรีบร้อนและความกระวนกระวายก็เกิดขึ้น เราเริ่มกดดันตนเองให้ต้องไปให้ถึงจุดเดียวกับผู้อื่นให้เร็วที่สุด ใจที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบจะไม่เคยสงบ เพราะมันถูกผลักดันด้วยความกลัวว่าจะตามไม่ทัน ความกลัวนี้ทำให้เราตัดสินใจอย่างเร่งรีบ และบางครั้งเลือกทางที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ในความเป็นจริง แต่ละคนมีเส้นทางชีวิตของตนเอง ไม่มีใครเดินบนถนนสายเดียวกันอย่างแท้จริง เหตุปัจจัย ประสบการณ์ และบทเรียนของแต่ละคนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การนำเส้นทางของผู้อื่นมาเป็นมาตรฐานของตนเอง จึงเป็นภาระที่ไม่จำเป็น และทำให้ใจของเราหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครมีเหตุปัจจัยเหมือนกัน แม้จะทำสิ่งเดียวกัน แต่ผลลัพธ์และจังหวะเวลาย่อมแตกต่าง ความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้เป็นตารางเวลาของเรา การที่ใครบางคนก้าวไปไกล ไม่ได้หมายความว่าเราล่าช้า การเข้าใจความจริงข้อนี้ช่วยให้เราผ่อนคลาย และยอมรับจังหวะชีวิตของตนเองมากขึ้น การเปรียบเทียบทำให้เราหลงลืมคุณค่าของปัจจุบัน เรามองข้ามสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราได้เรียนรู้ และก้าวเล็กๆ ที่เรากำลังก้าวอยู่ เมื่อใจมัวแต่เฝ้ามองสิ่งที่ยังไม่มี เราจะไม่สามารถซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า การหยุดเปรียบเทียบคือการกลับมาเห็นคุณค่าของชีวิตในแบบที่เป็นอยู่ เมื่อเราวางการเปรียบเทียบลง ความเร่งรีบก็จะค่อยๆคคลายตัว ใจจะรู้สึกเป็นอิสระและเบาสบายมากขึ้น เราเริ่มเคารพจังหวะของตนเอง และเห็นความหมายในทุกก้าวที่เดิน การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เป็นการแปรเปลี่ยนภายในที่สำคัญ ซึ่งเปิดทางให้ชีวิตดำเนินไปด้วยความสงบ และความจริงใจต่อตนเองมากขึ้น การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน หรือปล่อยให้ชีวิตไหลไปโดยไร้ทิศทาง การยอมรับคือการมองเห็นความจริงของสิ่งที่กำลังเป็นอยู่โดยไม่บิดเบือน เมื่อเราหยุดหลอกตัวเอง หยุดปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น จิตใจจะเริ่มผ่อนคลาย การยอมรับคือการยืนอยู่กับความจริงอย่างมีสติ ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความยากลำบาก เมื่อเราไม่ต่อต้านความเป็นจริง จิตใจก็จะทุกข์น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด การดิ้นรนต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้มีแต่จะทำให้ใจเหนื่อยล้า การเปิดใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ช่วยให้เรามีพลังกลับคืนมา และใช้พลังนั้นในการเรียนรู้และปรับตัวอย่างเหมาะสม ทุกกระบวนการในชีวิตล้วนต้องใช้เวลา ไม่มีสิ่งใดเติบโตได้ในชั่วข้ามคืน การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดจากการสะสมทีละเล็กทีละน้อย การเร่งรัดกระบวนการไม่เพียงทำให้เกิดความผิดพลาด แต่ยังทำให้เราพลาดบทเรียนสำคัญที่ซ่อนอยู่ในระหว่างทาง การเข้าใจจังหวะนี้ช่วยให้เรามีความอดทนต่อทั้งตนเองและผู้อื่นด้วย
ความเติบโตภายในไม่สามารถลัดขั้นตอนได้ ประสบการณ์ที่ยากลำบากและการสะดุดล้มเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ทุกความผิดพลาดมีบางสิ่งให้เข้าใจ หากเรามองด้วยใจที่เปิดกว้าง ความล้มเหลวจะไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ช่วยให้เรารู้จักตนเองลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผู้ที่เข้าใจเรื่องกระบวนการจะผิดหวังน้อยลง เพราะไม่คาดหวังผลลัพธ์เกินกว่าความเป็นจริง เมื่อใจไม่เร่งรัด ไม่กดดันตนเอง ความทุกข์ก็จะค่อยๆคคลายตัว การหยุดต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ใจอ่อนโยน และเปิดพื้นที่ให้ปัญญาได้ทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อจิตใจสงบ ปัญญาจะสว่างไสว ความชัดเจนจะค่อยๆปรากฏขึ้นจากภายใน ปัญญาที่เกิดจากความสงบช่วยให้เราเห็นทางเดินที่เหมาะสมกับตนเอง การเดินไปตามทางนั้นด้วยความเข้าใจในกระบวนการทำให้ชีวิตดำเนินไปอย่างมั่นคง และสอดคล้องกับความจริงของชีวิตมากยิ่งขึ้น หลายคนในชีวิตมุ่งหวังเพียงผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ต้องการความสำเร็จ ความสุข หรือความสมหวังในเวลาอันสั้น ความคิดเช่นนี้ทำให้ใจเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดัน เมื่อผลยังไม่ปรากฏก็เกิดความท้อแท้ ไม่พอใจ หรือท้อโชคชะตา ทั้งที่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ขาดหายไป คือความเข้าใจในเรื่องเหตุปัจจัยของชีวิต
การมุ่งหวังผลโดยไม่ใส่ใจเหตุ เปรียบเสมือนการรอเก็บเกี่ยวโดยไม่เคยลงมือเพาะปลูก เหตุคือการกระทำ คำพูด และความคิดในแต่ละวัน หากสิ่งเหล่านี้ยังขาดความถูกต้อง ความตั้งใจดี และความสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ดีงามย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคง การหันกลับมาดูแลเหตุ คือการกลับมารับผิดชอบชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง เหตุไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการกระทำภายนอกเท่านั้น แต่รวมถึงถ้อยคำที่ใช้สื่อสาร และเจตนาที่เกิดขึ้นในใจ ความคิดที่เปี่ยมด้วยเมตตา ความซื่อสัตย์ และความเข้าใจ จะค่อยๆ สร้างพื้นฐานของชีวิตที่มั่นคง แม้ไม่มีใครมองเห็นในทันที แต่เหตุเหล่านี้จะสะสมพลังและส่งผลในเวลาที่เหมาะสม การหว่านเหตุที่ดีต้องอาศัยความอดทน เพราะผลที่เกิดจากเหตุที่ดีมักต้องใช้เวลาในการเติบโต ความอดทนนี้ไม่ใช่การรออย่างว่างเปล่า แต่เป็นการทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอด้วยใจที่ไม่เร่งรัด ผลที่มาช้าเช่นนี้อาจไม่หวือหวา แต่มีความมั่นคงและยืนยาว ไม่สั่นคลอนง่ายเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ในทางตรงกันข้าม เหตุที่ไม่ดีอาจให้ผลรวดเร็ว แต่ผลนั้นมักมาพร้อมกับความทุกข์ ความไม่สงบ และผลกระทบระยะยาว ความโลภ ความโกรธ และความหลง อาจพาไปถึงจุดหมายเร็วขึ้น แต่เป็นจุดหมายที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเสียหาย การเข้าใจความแตกต่างนี้ทำให้เรากล้าชะลอและเลือกทางที่อ่อนโยนต่อหัวใจมากกว่า ผู้ที่เข้าใจเรื่องเหตุและผลจะเลือกเดินอย่างช้าแต่มั่นคง พวกเขาไม่ถูกดึงดูดด้วยความทะเยอทะยานระยะสั้น และไม่หลงไปกับผลลวงที่มาเร็วแล้วหายไป การใช้ชีวิตโดยใส่ใจการหว่านเหตุที่ดีทำให้ชีวิตค่อยๆ กลมกลืน สงบ และบัลลังก์ เส้นทางเช่นนี้นำพาไปสู่ความร่มเย็นที่ยืนยาว และความสุขที่เติบโตจากภายในอย่างต่อเนื่อง ความโทษเคืองและการกล่าวโทษทำให้จิตใจหนักอึ้งโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจเต็มไปด้วยความคับแค้น เราจะใช้พลังชีวิตไปกับการต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่จะใช้พลังนั้นในการดูแลตนเอง ความโกรธและความไม่พอใจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอดีต แต่กลับผูกมัดใจเราไว้กับความทุกข์อย่างต่อเนื่อง เมื่อเราเชื่อในกฎแห่งกรรม ใจจะค่อยๆหันกลับมารับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง เราเริ่มเห็นว่าการกระทำ ความคิด และคำพูดของเราในอดีต มีส่วนเชื่อมโยงกับประสบการณ์ในปัจจุบัน ความเข้าใจนี้
ไม่ได้ทำให้เราตำหนิตนเอง แต่ทำให้เราเห็นบทบาทของตนอย่างชัดเจน และเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยสติ เมื่อใจหันกลับมาที่ความรับผิดชอบส่วนบุคคล เราจะเลิกโทษผู้อื่น และเลิกโทษโลกภายนอก ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะน่าพอใจหรือเจ็บปวด ล้วนมีเหตุปัจจัยลึกซึ้งที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นเวลานาน การเข้าใจเช่นนี้ช่วยให้ใจสงบลง และไม่ถูกดึงเข้าสู่วงจรของการโทษกันไปมา ความเข้าใจเรื่องกรรมทำให้ใจอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้น เราเริ่มเห็นว่าทุกคนต่างอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน ไม่มีใครอยู่เหนือเหตุและผล ความถ่อมตนนี้เปิดพื้นที่ให้การเรียนรู้เกิดขึ้น เพราะเราไม่ปิดกั้นตนเองด้วยอัตตาหรือความคับแค้น ใจที่ถ่อมตนพร้อมรับฟังและพร้อมปรับเปลี่ยน เมื่อใจไม่ต่อต้านชีวิต ความตึงเครียดภายในจะค่อยๆคคลายลง การไม่ต่อสู้กับความจริงไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่เป็นการยอมรับอย่างมีสติ ความโกรธและความอาฆาตที่เคยฝังลึก จะค่อยๆจางหายไปตามระดับของความเข้าใจที่เพิ่มขึ้น เมื่อความรู้ความเข้าใจเติบโต ความโทษเคืองก็จะสลายไปทีละน้อย ชีวิตจะเบาและอ่อนโยนขึ้นในแต่ละวัน การปล่อยวางจากการโทษผู้อื่นและโทษโชคชะตา คือการปลดปล่อยใจจากพันธนาการที่มองไม่เห็น การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ คืออิสรภาพที่เกิดจากภายในอย่างแท้จริง ผู้มีปัญญารู้จักจังหวะของชีวิตอย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าเมื่อใดควรก้าวไปข้างหน้า และเมื่อใดควรหยุดเพื่อทบทวนตนเอง การก้าวและการหยุดไม่ได้เกิดจากความกลัวหรือความลังเล แต่เกิดจากการมองเห็นสถานการณ์ตามความเป็นจริง การรู้จังหวะเช่นนี้ ช่วยให้การกระทำทุกอย่างไม่ฝืนธรรมชาติ และไม่สร้างแรงต้านภายในใจ ทุกการกระทำของผู้มีปัญญาเกิดขึ้นพร้อมกับการสังเกต เขามองเห็นทั้งแรงผลักภายใน และเงื่อนไขภายนอกก่อนจะลงมือทำ การกระทำจึงไม่ใช่การตอบสนองอัตโนมัติ แต่เป็นการเลือกอย่างรู้ตัว การดำเนินชีวิตเช่นนี้ช่วยลดความผิดพลาดและลดบาดแผลที่อาจเกิดขึ้นจากความประมาท การใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับจังหวะเวลาช่วยลดทุกข์ได้มาก เมื่อไม่ฝืน ไม่เร่ง และไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ใจจะค่อยๆผ่อนคลาย ความตึงเครียดที่เคยสะสมจากการเร่งไล่ตามชีวิตจะลดลง ชีวิตเริ่มมีความอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง และเปิดรับประสบการณ์ต่างๆ ด้วยใจที่กว้างขึ้น เมื่อไม่ต้องวิ่งแข่งกับเวลา เราจะเริ่มก้าวเดินอย่างมั่นคงในปัจจุบัน ขณะปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ ไม่ใช่เพียงทางผ่านไปสู่อนาคต การใช้ชีวิตเช่นนี้ทำให้ทุกวันมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นวันที่ราบรื่นหรือวันที่ยากลำบาก ทุกก้าวล้วนมีความหมายในตัวของมันเอง
เมื่อใจเข้าใจและรู้จักปล่อยวางในเวลาที่เหมาะสม กฎแห่งเหตุและผลจะดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งต่างๆ จะถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมโดยไม่ต้องบังคับ ความสงบและความร่มเย็นเกิดขึ้นจากความเข้าใจและการวางใจอย่างถูกจังหวะ ความสุขเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการได้มา แต่เกิดจากการรู้และการปล่อยอย่างมีปัญญา
เมื่อพิจารณาเนื้อหาทั้งหมดที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่า ความเร่งรีบคือรากหนึ่งของความทุกข์ในชีวิต การเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัย กรรม และจังหวะเวลา ช่วยให้เราคลายความกดดันจากภายใน เราได้เรียนรู้ว่า ทุกสิ่งมีเส้นทางของมันเอง การไม่เปรียบเทียบ การไม่ฝืนเร่ง การทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด โดยไม่ยึดติดผลลัพธ์ การยอมรับกระบวนการ และการฟังเสียงภายใน ล้วนเป็นหนทางที่ทำให้จิตใจสงบ และมีปัญญามากขึ้น เมื่อใจสงบ การตัดสินใจก็ชัดเจน เมื่อเข้าใจกรรม ใจก็วางอคติ เมื่อเดินชีวิตให้สอดคล้องกับเวลา ความทุกข์ย่อมค่อยๆ ลดลง และความอ่อนโยนต่อชีวิตจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หากเนื้อหาในวิดีโอนี้ช่วยให้คุณมองชีวิตได้ชัดขึ้น หรือทำให้ใจเบาลง อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแชร์ต่อให้กับผู้ที่คุณคิดว่า อาจกำลังเร่งรีบและเหนื่อยล้าอยู่ในตอนนี้ การกดติดตามช่องจะช่วยให้คุณไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ช่วยเตือนใจ และพากลับมาสู่ความสงบภายใน และคุณสามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อแบ่งปันมุมมองหรือประสบการณ์ของคุณ เพราะทุกการแลกเปลี่ยนคือการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป